สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีวันที่ 20 นะคะ 20 กันยายน พรุ่งนี้ไปฉีดวัคซีนเข็มที่ 2 ค่ะ คลิปนี้ป้าอุ๋ยจะมาพูดถึงหรือว่ามาให้ดูความแตกต่างระหว่างบอน2ชนิดนี้นะคะ คือมันมีประเด็นที่ว่าป้าอุ๋ยไป เอาขายบอนแล้วทีนี้ก็มีคนบอกว่า ที่บ้านมีเยอะแยะเลย ที่บ้านมีเยอะแยะเลย แต่มันไม่ใช่บอนที่พูดถึงกันเนี่ยนะคะ สำหรับตัวแรกคือ ตัวนี้ค่ะ ว่านมเหสวน ว่านมเหสวนหรือว่าว่านขุนศึกนะคะ นี่ค่ะ ว่านมเหสวนหรือว่าว่านขุนศึกเนี่ย หน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ ความดำของเขา ความสีดำของเขาอ่ะ จะเป็นเงาเงา เป็นแบบเหมือนแบบ เป็นพลายพลายอะค่ะ เป็นเงาเงาพลายพลาย แล้วก็ดำแบบ ดำเงา ดำ ดำบอกไม่ถูกอะค่ะ ดำแบบ มันเงาเงาเนาะ ถ้าเราดูจริงๆแล้วดำมันจะเป็นพลายเลื่อมๆอะค่ะ นี่ค่ะ ลักษณะใบของเขาก็จะมีใบที่ยาวเรียวนะคะ อันนี้คือต้นเล็กนะคะ ต้นเล็ก นี่ค่ะ สำหรับอีกตัวหนึ่งคือตัวนี้ค่ะ ว่านนางพิมพ์ นี่ค่ะ อันนี้นางพิมพ์ตอนเด็กเขาก็จะออกประมาณนี้นะคะ หน้าตาเขาก็จะประมาณนี้ นี่ค่ะ เส้นเขียว ที่แบ่งตรงนี้นะคะ เนี่ยเขาก็จะชัดเจนนะคะ เนี่ย ชัดเจน เขียวเป็นเขียว ดำเป็นดำ แล้วความดำของเขาอ่ะจะไม่เงาค่ะ เป็นดำแบบด้านๆ นี่ค่ะ เป็นดำแบบด้านๆ ดำแบบไม่เงา ความต่างสีดำค่ะ เห็นไหมคะ ว่ามันไม่เหมือนกัน อีกอันนึงจะเป็นดำแบบด้านๆ อีกอันนึงจะเป็นดำแบบ เลื่อมๆเงาๆอะค่ะ นี่ค่ะ ไม่เหมือนค่ะ เส้นสีเขียวก็ไม่เหมือนกันนะคะ สำหรับต้นนี้ นี่ค่ะ อันนี้คือตอนที่เขายังเด็กนะคะ ว่านนางพิมพ์ตอนเด็กก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อันนี้มเหสวน เดี๋ยวลองดูตอนที่เขาโตขึ้นมาแล้วนะคะ สำหรับต้นที่โตขึ้นมานี่ค่ะ นี่เป็น ตัวนี้เป็น ว่านมเหสวนนะคะเนี่ย ว่านมเหสวน นี่ค่ะ ว่านมเหสวน หมุนดู นี่ค่ะ ตอนโตขึ้นมา ความดำของเขาก็เป็นเงาเหมือนเดิมค่ะ แต่สำหรับว่านนางพิมพ์ที่พอโตขึ้นมาแล้วเขาก็จะออกเป็นแบบนี้ นี่ค่ะ ดำเลยค่ะ ทีนี้ นี่ค่ะ เห็นความดำไหมคะเนี่ย เขาไม่เหมือนกันนะคะ สี นี่ค่ะ ความต่าง ตอนเล็กๆอาจจะดูคล้ายๆกัน แต่พอโตขึ้นมาเขาจะมีความต่างค่ะ สำหรับการขยายพันธุ์ก็ใช้หัว แล้วก็ใช้ไหลอะค่ะ เนี่ยสำหรับต้นนี้เห็นไหมคะเนี่ย ไหลเกิดขึ้นมาเยอะมาก นี่ค่ะ ตัวนี้พร้อมจะเป็นกอแล้วนะคะเนี่ย โอ้มีเยอะค่ะเนี่ย มีหลายอันมาก นี่ค่ะ ว่านนางพิมพ์ค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ป้าอุ๋ยก็ให้ดูความแตกต่างระหว่าง ว่าน มเหสวนกับนางพิมพ์นะคะ นี่ค่ะ สำหรับว่านมเหสวน นี่ค่ะ สรรพคุณของเขา ก็เป็นด้านเมตตามหานิยมนะคะ สำหรับใช้ค้าขายเจรจาการงาน สำหรับใครที่มีธุระหรือมีอะไรที่ต้องคุยเจรจากับผู้หลักผู้ใหญ่นี่ค่ะ ใช้ หัวของว่านมเหสวนนะคะ พกติดตัวไป โอกาสที่การเจรจาของเราจะสำเร็จ 80% เลยค่ะ แต่บอนพวกนี้เขาชอบ ความสะอาดนะคะ เขาชอบอยู่ในที่ที่สะอาดที่สกปรกหรือว่าที่ที่มันแบบ อากาศหรือมีมลพิษอะไรพวกนี้เขาก็จะไม่โตค่ะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ป้าอุ๋ยให้ดูความต่างกัน คงเข้าใจกันแล้วนะคะ ต่อไปป้าอุ๋ยไปขายบอนคงไม่มีใครทักอีกแล้วนะคะ ดูกันให้ดี หรือเวลาเราไปซื้อก็ดูกันให้ดีก็แล้วกัน บางทีก็อาจจะโดนหลอกมั่ง โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ป้าอุ๋ยด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ